สวัสดีครับมาพบกับรายการสาระเร็ว อี พี ห้าสิบเอ็ด นะครับกระผม ชื่อรายการดูแปลกๆนะครับ รายการสาระเร็วเป็นรายการที่เอาสาระความรู้มาเล่าอย่างรวดเร็วนะครับ ใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมครับ เจอกันทุกวันพฤหัสแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ครับ ฝากกดติดตามช่อง กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับ อย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะ แนะนำติชม คอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับ ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบ จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ เราไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้คอนเทนต์สาระความรู้ในโลกโซเชียลในโลกของความเป็นจริง ที่เอามาแชร์มาดูกันมีอะไรกันบ้างครับป่ะ รองเท้านักเรียนส่งผลต่อสุขภาพนะครับ หมอแนะนำเด็กควรใส่รองเท้าที่เหมาะสมไปเรียนครับ ใส่ผิดทำให้สุขภาพเท้าเสียแต่เด็กนะครับผม เฮ้ยชุดความรู้ใหม่ๆนะครับ และข้างบนก็มีเขียนไว้ครับ เราควรสนับสนุนให้เด็กใส่รองเท้าที่เหมาะสมกับเท้านะครับ เราควรสนับสนุนให้เนี่ยนะครับ ก็ดูให้เห็นว่าคอนเทนต์อันนี้จะมีความน่าสนใจไงครับมาเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าเรื่องราวย่อๆแล้วก็เรื่องราวเต็มๆเป็นอย่างไรกันบ้างครับไป เอาละครับ เรื่องราวย่อๆนะครับ คือคุณหมอออกมาเตือนนะครับ ว่าเด็กควรใส่รองเท้าที่เหมาะสมนะครับ เด็กบางคนเท้าแบนครับ ควรใส่รองเท้าที่มีแนวโค้งนะครับ เอ็นจะได้ทำงานน้อยลงครับ แต่ทุกวันนี้นะครับรองเท้าเรียนมีแต่พื้นแบนๆครับทำให้นักเรียนได้รับบาดเจ็บง่ายด้วยนะครับ ก็คือจริงๆแล้วรองเท้าส่วนใหญ่เวลาเราไปซื้อรองเท้าแบบที่มีคุณภาพ เขาจะให้วัดขนาดเท้า แล้วก็หาพื้นที่เหมาะกับเราครับ ฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ เนื้อข่าวเต็มๆว่าเรื่องราวนี้เขาพูดไว้ว่าอย่างไรกันบ้างครับป่ะ เอาละครับ การที่ผมเอาเรื่องนี้มาแชร์แล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่าการที่เลือกรองเท้าที่เหมาะกับเท้าเรานะครับ นอกจากส่งผลต่อสุขภาพที่ดีเราในระยะยาวแล้วนะครับ จะช่วยส่งผลเรื่องบุคลิกภาพด้วยนะครับ โดยเฉพาะกับเด็กนักเรียนนะครับ ในช่วงอายุน้อยนะครับ ก็ควรจะใส่รองเท้าที่เหมาะสมนะครับ แต่เชื่อว่านะครับหลายคนไม่ทันสังเกต และคิดว่าไม่ได้น่าใส่ใจหรือไม่ได้น่าสนใจมากเกินไปนะครับ แนะนำนะครับให้ดูบุตรหลานหรือลูกหลานของเรานะครับ ตัวเองครับใส่รองเท้านะครับ นักเรียนนะครับส่วนใหญ่นะครับ จะส่งผลเสียต่อสุขภาพเท้าโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวนะครับ ฉะนั้นเรื่องนี้น่าสนใจมากๆนะครับ และเรื่องราวเหล่านี้นะครับถูกแชร์โดยผู้ใช้งาน TikTok นะครับ ไอ ดี ดรหมอหมีนะครับหรือดรหมอหมีที่เป็นภาษาไทยในที่เราแปลออกมานะครับ อันนี้ชื่อ ไอ ดี นะครับ โดยคุณหมอนะครับได้ออกมาแชร์เรื่องภัยใกล้ตัวนะครับ ของรองเท้าเด็กนักเรียนที่ทำให้เด็กมีอาการเจ็บที่เท้าโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ เฮ้ย ยังไงอะไปดูกันฮะ โดยเรื่องนี้นะครับ คุณหมอได้บรรยายไว้ในคลิปเอาไว้ว่านะครับ รองเท้าที่นักเรียนทุกคนต้องใส่ครับ อาจจะไม่เหมาะกับเด็กทุกคนนะครับ กฎมีไว้เพื่อทำให้สังคมน่าอยู่ แต่ถ้าเปลี่ยนแล้วสังคมดีขึ้น เด็กมีความสุขมากขึ้นก็เปลี่ยนนะครับ ไม่มั่นใจครับว่า message ยังไงแต่ผมรู้สึกว่าการเปลี่ยนอะไรที่รู้สึกว่ามีผลต่อสุขภาพก็ควรจะต้องเปลี่ยนนะครับและทำให้คน happy มากขึ้นก็ควรจะต้องมีปรับมีการพูดคุยกันนะครับนะฮะซึ่งในคลิปนี้นะครับคุณหมอได้อธิบายไว้ว่านะครับปกติเด็ก มีที่มีเท้าแบนนะครับจะต้องใส่รองเท้าที่มี curve ครับหรือว่าเป็นแนวโค้งนะครับซึ่งเด็กคนนี้มีอาการเจ็บตรงบริเวณข้อเท้านะครับเนื่องจากเอ็นถูกใช้งานมากกว่าปกติครับถ้าใส่รองเท้าที่มี curve เส้นเอ็นจะทำงานน้อยลงแล้วจะทำให้อาการปวดดีขึ้นหรืออาการปวดลดน้อยลงนะครับเฮ้ยมันน่าสนใจมากๆนะประเด็นนี้นะครับ เออและนอกจากนั้นนะครับคุณหมอยังเสริมว่านะครับแต่ปัญหาของประเทศเรานะครับโรงเรียนจะให้ใส่รองเท้าพื้นแบนนะครับไม่มีการ support เท้าทั้งสิ้นนะครับหมอแนะนำว่าเด็กที่มีเท้าแบนควรใส่รองเท้าที่มีลักษณะที่เป็นผ้าใบที่มีทรงรับกับเท้านะครับถึงรูปทรงมันอาจจะดูเป็นแฟชั่นนะครับแต่ใส่แล้วมันทำให้เด็กสบายขึ้นนะครับไม่ใช่เพราะความสวยงามครับคุณครูและโรงเรียนต่างๆอาจจะต้องให้ความสำคัญเรื่องนี้อย่างมากนะครับโดยเด็กใส่แล้วสุขภาพเขาดีขึ้นมีความสุขขึ้นเขาก็น่าจะใส่นะครับหรือว่าน่าจะให้เขาใส่นะครับน่าจะอะลุ่มอล่วยกันได้อย่างเงี้ยมากกว่านะครับเออเข้าใจนะครับเข้าใจในความหมายของคุณหมอนะครับ เอาละฮะอดีตแอร์แชร์ trick นะครับซื้อตั๋วเครื่องบินวันไหนถูกที่สุดนะครับเอาละฮะอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรไงโดยเรื่องราวย่อๆแล้วก็เรื่องราวเต็มๆนะครับไป เอาละฮะที่ต่างประเทศนะครับอดีตแอร์โฮสเตสนะครับเล่าว่านะครับถ้าจะซื้อตั๋วเครื่องบินราคาถูกนะครับที่สุดด้วยนะให้ซื้อวันอังคารนะครับมักจะมีตั๋วราคาถูกในตอนนั้นนะครับและไม่ควรกินน้ำแข็งบนเครื่องบินนะครับเพราะมันอาจจะสกปรกนะครับย้ำนะครับอาจจะไม่ใช่ทุกที่แต่มีมูลนะครับก็เป็นไม่ได้โจมตีที่ไหนแต่อยากให้รู้ว่าเป็นข้อเท็จจริงนะครับจากที่หนึ่งแล้วกันนะครับและไม่ควรดื่มกาแฟร้อนหรือชาร้อนนะครับบนเครื่องบินนะครับ เพราะว่ามันไม่เคยล้างหมายถึงว่ากาไม่เคยถูกทำความสะอาดนะครับอันนี้จริงไม่จริงยังไงก็เอาแค่เป็นวิจารณญาณนะครับในมุมอีกมุมนะครับเดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่าว่าเรื่องราวข่าวนี้พูดถึงอะไรยังไงครับปะ เอาละฮะและเรื่องราวนี้กลายเป็นไวรัลนะครับอดีตแอร์โฮสเตสนะครับแชร์ trick ซื้อตั๋วเครื่องบินวันไหนถูกที่สุดนะครับต้องเลือกอย่างไรให้ได้ราคาดีนะครับพร้อมแนะนำสิ่งที่ไม่ควรทำบนเครื่องบินนะครับ เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมนะครับมีวิดีโอวิดีโอหนึ่งครับกลายเป็นคลิปไวรัลนะครับเมื่ออดีตแอร์โฮสเตสนะครับของสายการบินสายการบินหนึ่งนะครับออกมาทำคลิปผ่านบัญชี TikTok นะครับอ่าไม่ขอเอ่ยนะครับแต่แค่มีคลิปนี้ออกมานะครับแฉทุกเรื่องที่ควรรู้นะครับและเทคนิคของการจองเที่ยวบินราคาถูกนะครับและอาหารที่ไม่ควรกินบนเครื่องบินรวมถึงสิ่งที่ไม่ควรทำงานนี้ครับคนรักการเดินทางห้ามพลาดอย่างแน่นอนครับ และโดยนะครับอลิซาเบธเจ้าหญิงของคลิปนี้นะครับซึ่งเคยเป็นพนักงานต้อนรับบนสายการบินต่างประเทศครับได้ชี้แจงแต่ละหัวข้อดังนี้นะครับ หนึ่งครับไม่ควรกินน้ำแข็งบนเครื่องบินนะครับเธอเปิดเผยว่านะครับไม่ควรสั่งน้ำแข็งบนเครื่องบินมากินครับเพราะว่าน้ำแข็งบนเครื่องบินนั้นไม่สะอาดครับอาจปนเปื้อนเชื้อโรคครับโดยอุปกรณ์เก็บน้ำแข็งสกปรกมากนะครับไม่ค่อยได้รับการทำความสะอาดนะครับเฮ้ยนี่เพิ่งรู้เนี่ย สองครับไม่ควรดื่มกาแฟร้อนชาร้อนบนเครื่องบินนะครับและไม่ควรดื่มกาแฟร้อนและชาร้อนครับบนเครื่องบินเพราะว่าหม้อต้มเหล่านั้นครับไม่เคยถูกเปลี่ยนนะครับแถมยังเสี่ยงมีเชื้อราด้วยนะครับฮะ จริงปะเนี่ย สามครับไม่ควรถอดรองเท้าหรือถุงเท้าขณะใช้ห้องน้ำบนเครื่องบินนะครับและเขาพร้อมย้ำว่านะครับพวกเราเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นนะครับไม่แน่ชัดว่าคืออะไรแต่ไม่แนะนำอาจจะเพราะไม่สะอาดก็ได้นะครับเออ สี่ครับขนมของว่างบนเครื่องบินนะครับหากอยากได้ขนมหรือของว่างบนเครื่องบินนะครับสามารถถามได้เลยครับคุณไม่ได้ถูกจำกัดว่าคุณจะได้ขนมหรือของว่างแค่ชิ้นเดียวนะครับอ๋อมากกว่าหนึ่ง สอง สามเนี้ยได้เฮ้ยเพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย ถัดมานะครับวิธีการกดตั๋วเครื่องบินให้ได้ราคาถูกและดีที่สุดนะครับวิธีการกดก็คือนะครับต้องล้างประวัติการค้นหานะครับเมื่อค้นหาตั๋วเครื่องบินนะครับในแอปหรือว่าในเว็บอะไรก็แล้วแต่นะครับและตั๋วเครื่องบินที่ถูกและดีที่สุดจะมีทุกวันอังคารนะครับ เออ ถัดมาครับวิธีป้องกันกระเป๋าเดินทางหายที่สนามบินนะครับวิธีการป้องกันกระเป๋าหายที่สนามบินนะครับแนะนำเลยว่าอย่าลืมถอดแท็กกระเป๋าอันเก่าออกครับก็คือก่อนเดินทางเนี้ยให้ออกให้หมดให้มีเฉพาะอันปัจจุบันนะครับ โอ้สุดยอดครับและคอมเมนต์ในโซเชียลนะครับมีมากมายหลากหลายมากนะครับเป็นคอมเมนต์ที่ตกใจกับหลาย trick นะครับที่เธอแนะนำนะครับอาทิเช่นนะครับไม่อยากจะเชื่อคิดภาพน้ำแข็งกับกาแฟแล้วขนลุกเลยนะครับมีคนบอกเป็นข้อมูลที่ดีมากนะครับมีคนบอกอีกครับเคล็ดลับของกักนักเดินทาง เรียกว่านักหรือกักก็ไม่แน่ใจผมใช้ว่ากักเดินทางนักเดินทางแล้วกันนะครับแล้วก็ขอชื่นชมในความซื่อสัตย์ของคุณนะครับและสายการบินไม่เคยบอกคุณในสิ่งนี้นะครับโอ้โหแต่ละคนโหดมากเลยนะฮะแต่ละคอมเมนต์ถือว่าสุดครับ และมีชาวเน็ตอีกบางส่วนครับตั้งข้อสังเกตว่านะครับนี่คือ account จริงหรือไม่นะครับเพราะมีคลิปวิดีโอในช่องเพียงหนึ่งคลิปเท่านั้นนะครับแล้วก็ยังไม่มีการอัปเดตอีกเลยนะครับอีกทั้งยังสงสัยว่าเรื่องที่เธอเล่าเป็นเรื่องจริงด้วยหรือเปล่านะครับงานนี้ครับคงต้องรอให้สายการบินหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาชี้แจงนะครับจริงๆมันก็อาจจะมีมูลครับแต่ก็ต้องรอดูว่าเป็นแค่เขาเรียกว่าต้องการ discredit หรืออะไรยังไงหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่าถ้าทริคขนาดนี้ผมว่ามันน่าจะมีเรื่องของเอ่อวงในกันบ้างอาจจะมีมูลกันบ้างครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้ไม่สามารถหาอ่านได้ทั่วไปเก็ตไหมครับเออผมว่าน่าจะเป็นวงในบ้างพอสมควรครับแต่ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เอาละฮะดวงจันทร์ถอยห่างนะครับอย่าผัวนะครับวงเล็บนะครับถอยห่างจริงๆครับคาดครับโลกอาจหมุนช้าลงครับจนอาจใช้เวลา ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อหนึ่งวันนะครับ โอ้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูนะครับเนื้อข่าวย่อๆแล้วก็เนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่านะว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรยังไงครับป่ะ เอาละครับเรื่องราวนี้มาแชร์กันอ่านอย่างย่อๆก่อนนะครับว่าอีกสองร้อยล้านปีข้างหน้านะครับโลกของเราครับอาจจะมีเวลาถึงยี่สิบห้าชั่วโมงต่อวันก็ได้นะครับเพราะดวงจันทร์ครับถอยห่างโลกครับและโลกก็หมุนช้าลงนะครับมนุษย์เราจะได้นอนมากขึ้นแล้วนะครับ ย้ำครับอีกสองร้อยล้านปีฮะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่าครับว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นและมีคำอธิบายไว้ว่าอย่างไรกันบ้างครับ เอาละครับเรื่องนี้นะครับเหล่านักวิทยาศาสตร์คาดการณ์นะครับโลกอาจหมุนรอบตัวเองช้าลงนะครับเป็นยี่สิบห้าชั่วโมงต่อหนึ่งวันนะครับเพราะดวงจันทร์โคจรนะครับรอบโลกครับถอยห่างจากโลกออกไปในปีละ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับส่งผลทำให้โลกหมุนช้าลงเรื่อยๆนะครับอ๋อฮะ เดี๋ยววันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับ Daily Mail นะครับรายงานว่านะครับบรรดาเหล่านักวิทยาศาสตร์นะครับศึกษาวิจัยความสัมพันธ์ระหว่างโลกกับดวงจันทร์นะครับพบว่านะครับการที่ดวงจันทร์โคจรถอยห่างออกจากโลกของเราไปเรื่อยๆนะครับส่งผลให้มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องแรงโน้มถ่วงนะครับที่มีต่อโลกครับทำให้โลกของเราหมุนช้าลงครับและมีระยะเวลาหนึ่งวันที่ยาวนานมากขึ้นครับโดยนักวิทยาศาสตร์นะครับได้คาดการณ์ว่าโลกอาจจะหมุนรอบตัวเองครบหนึ่งวันจากปัจจุบัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อหนึ่งวันครับจะกลายเป็น ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อวันครับในอีกประมาณสองร้อยล้านปีนะครับ ยิ่งกว่าไดโนเสาร์อีกครับ และนะครับขณะที่ดวงจันทร์นะครับโคจรถอยห่างออกไปนะครับดูเหมือนโลกหมุนรอบตัวเองช้าลงครับเพราะต้องเหยียดแขนออกไปนะครับโดยสตีเฟนเมเยอร์นะครับศาสตราจารย์ด้านธรณีวิทยาที่มหาลัยวิสคอนซินนะครับในสหรัฐครับอธิบายสาเหตุทำให้โลกหมุนรอบตัวเองโดยใช้เวลานานขึ้นเรื่อยๆครับขณะที่ดวงจันทร์กำลังโคจรห่างออกจากโลกไปเรื่อยๆนะครับและในปัจจุบันนะครับดวงจันทร์ที่เป็นบริวารของโลกนะครับอยู่ห่างจากโลกเราประมาณ สองแสนสามหมื่นแปดพัน ไมล์นะครับหรือ หนึ่งจุดหกศูนย์เก้า ล้านกิโลเมตรนะครับและใช้เวลาถึง ยี่สิบเจ็ดจุดสาม วันในการโคจรรอบโลกหนึ่งรอบนะครับเพราะว่านะครับจากการศึกษาวิจัยก่อนหน้านี้นะครับนักวิทยาศาสตร์พบว่านะครับดวงจันทร์กำลังโคจรถอยห่างออกจากโลกของเราประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วต่อปีครับซึ่งนั่นหมายความว่านะครับดวงจันทร์อาจจะใช้เวลานานขึ้นในการโคจรรอบโลกครบหนึ่งรอบนะครับ โดยศาสตราจารย์เมเยอร์นะครับและคณะวิจัยได้สร้างประวัติศาสตร์อันลึกซึ้งของความสัมพันธ์ระหว่างโลกกับดวงจันทร์ขึ้นมาใหม่นะครับโดยเขาพบว่านะครับเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านปีก่อนนะครับโลกของเราหมุนรอบตัวเองครบหนึ่งวันนะครับใช้เวลาเพียงสิบแปดชั่วโมงต่อ หนึ่งวันเท่านั้นเองนะครับอ๋อ ซึ่งก็คือเรานอนน้อยลงครับ ไม่ใช่ อันนี้ถือว่ามันเกร็ดความรู้แล้วกันนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ อี พี นี้ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับ ฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับ อย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะ แนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่รักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับ ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบ จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ครับ